สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ มาถึงงานแล้วครับผม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ฮอดงานแล้วครับผม
วัดป่าสิริมงคล
วัดป่าสิริ
มงคล
มงคลนะครับผมมาเลี้ยง โอ้เนี่ยครับวัดป่าสิริวัดป่าจังได้คืออยู่ในบ้านเนาะ เนี่ยครับมาแล้วนะครับผมกับพี่สนนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ บ้านนาเจริญตัวนี้พี่สน
ใช่
บ้านนาเจริญนะครับ วัดสิริมงคลเนี่ยมีคนรถแห่อีกแล้ว
มันจะได้นอนว่านี่
ไม่สนครับหลับอย่างเดียว <laughs> ที่ตั้งเวทีเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ยังไม่รู้นะครับผม
นู่นแหละข้างหลังนู่นแหละ
น่าจะเป็นข้างหลังนู่นเลยเนาะ
อ่ะ
สมาชิกใครมาถึงบ้างแล้วยังไม่รู้นะครับที่แน่ๆมันน่าจะมีโอ้พุ่นปอมแปม
ไหนบอมแบม
โอ้นู่นนู่นเสือดำๆน่าจะมีโอ้อันนี้สอยดาวนะครับนี่ครับการกุศลนะฮะ สอยดาวการกุศล นางเอกหนากับบ้านหลังอยู่ยางเฮินแล้วอุ้ยพุ่นจะสะอ่อนน้องเนาะ ตะหางตะมีตะลำตะลุ่ยดอกคนขยันจังสิ อืมพุ่นนะครับ มีบ่น้อเนาะ มีบ่น้อเนาะอัน ลงทัด <laughs> นู้นเขาจอดตรงนู้นกันนะสน นู้น ป๋อมแปมเอ่ย
นู่นแหละวนนู่นแหละ
เนี่ยวนไปนู้นนะครับห้องน้ำตรงนู้นเวทีก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับเราก็ต้องนู่นที่เรา จะไป ประทับวันนี้ทูนะน้องเบียร์ พ่อการชัยน้องป๋อมแปม มาถึงแล้วโอ้ห้องน้ำไม่ไรเลยห้องน้ำมันมีเลยพี่น้องครับ ทางพี่ โอ้ขอท่าขอท่าพี่สนได้การอยู่ได้การอยู่ น้ำไฟเพียบพร้อมวันนี้สบายอีกแล้วเรา <laughs> ปลากับมี่นะครับปลาผูกเปเยอะมากๆนะครับแต่เราผูกตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนเบ้ยเบาไทยอยู่เด้ ไปผูกนี่ละอยู่ข้าง โอ้
โอ้ยจอดรถนี่เขาจอดไม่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 เผื่อแผ่คนอื่น โอ้ยจอดรถแบบนี้
เอา วันไหนไงแล้วเนาะ
อืมจอดรถไม่ได้เรื่อง
โอ้ยผีเขาทั้งผีอะไรตัวนี้ อันนี้คืออะไรนะ
เรียกว่าห้องน้ำนะ
ห้องน้ำ
จอดรถแบบนี้โอ้ยเนาะ
โอ้ได้การเลย ของแถเลย ของแถเลยพญกันใช่เหรอ
ดูในจอดรถโอ้
ปืน
เอาแต่ผู้อื่นเอาแต่คนเดียวไง โอ
เพิ่งเลิก้จอดรถ
ยจอดรถเนี่ย โอดโอ้ไง
จอดรถ รถพ่อโม่บักแต่งยังวะ
เออ
โอ้หัวหน้าโจกก็จะมันจอด ขักจอดแน่ข้างนอกหัวหน้าเอ้ย
เออจอดรถแบบนี้
ยังเท่เลย
เออ
พี่แล้วตัวเขาพี่ละ วันนี้ก็ โอ้เขาจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวนี่เนาะต้นไม้เนาะ
ต้นยางหนาเลยนะ
ยังนา เอาหัวหน้าเข้าไปนี่เลย ชืบเข้าไปตรงนี้
เดี๋ยวก็เดินดูที่ก่อน
แล้วไปเดินดูก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็สิไปสำรวจพื้นที่ก่อน โอ้ ได้การได้การน้ำไฟเพียบพร้อม ถือว่าโอเคเลยนะครับผม แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้อยู่ว่าเวทีเขาจะตั้งตรงไหนเนาะ
ใช่ครับ
น่าจะเป็นตรงนี้แหละเนาะนี่เนาะเดินใหญ่ๆนี่แหละ กลางทุ่งนาก็ไม่รู้แล้วครับ เดี๋ยวโอ้กระเป๋าข่อยละตก พี่น้องครับตอนนี้พ่อมาหอดจอดถึงแล้ว สำหรับ โอ้ เลยสิวินหัวเนาะ <laughs>
โอ้โหแกจอดรถ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตพี่น้องสักหน่อยนะครับผม มาถึงแล้วจอดที่นี่ กับพี่สน คือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับ เนี่ย
เดี๋ยวไปถามคณะกรรมการเนี่ย
ไปถามเลยครับ
จะได้รู้จะได้ปัก
อ๋อบาทพี่น้องเข้า ในการด้วยพี่น้องครับ คนของน้ำทั้งหลังพูดคน ของน้ำนุ่งหมกหลายเลยครับของน้ำหลายหักวัดนี่ จุดติดกันเป็นโรงเรียนนะครับพี่น้องเป็นโรงเรียนติดกันนะครับเนาะ อ๋อ มันแรงมวลซืนน้ำกัดนะครับคูเปอร์ทำไมอยู่คนเดียวล่ะคูเปอร์ พ่อแม่เจ้าไปใส่ ปล่อยลูกปล่อยเต้าอยู่จังสี่โอ้หาหมาใหญ่มายอง ให้ยองยองนี่มันเจ้า ตรงนี้ก็มีส่วนมีสิทธิ์ที่จะเป็น หลังเวทีละหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ คนเบิ่งนั่งอยู่ในนี่ก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็ ฟังผุนก็สิมีห้องน้ำมันตั้งเวทีอยู่นี่ อวยหน้าเวทีมาทางพี่ กับเมืองใดเด้อครับสามารถคนเบิ่งเบิ่งมีพื้นที่หลายอยู่ครับพื้นที่เบิ่งหลายอยู่ พี่นั่งเทิงพี่ก็ได้เลยนะครับผม ถือว่าโอเค อืม กว้างดีนะครับผมพูดนะ นางเอก อืม พี่
นะครับที่จะเดินสายมาเพราะเป็นฟุตบอลก็โอเพนให้ประชาชนทั่วไป นะครับเงินรางวัลถือว่า
นี่ครับพี่น้องลี่
อ้ายไปจับสลากจะมาลี่อีหยังลี่
รายการผมก็ไม่เคยเห็นเงินรางวัลเยอะ
เหี้ย เพิ่นมาหลาบ่อาบน้ำผู้ใดผู้เบิ่ง
เอ้ย
บัตรละซาวบาทคุ้มส่ำซื้อใช้แล้วนี่
โอ้มันก็คุ้มกว่าแล้วเนาะอันนี้ก็
การด้วยนะครับ
จักบาทนี่ยี่สิบกว่าบาทแล้วเด้นี่
เจ้าของพื้นที่นะครับ
คนนะ
ศาลาหลังนี้สร้างปีกว่านึงเด้
เฮ้ยเนี่ย
เนี่ยสิบล้านกว่าบาท
อ
บารืมีเพิ่นคักยังว่า
ม
ตอนนี้เราก็ได้
สิบ
อัน
สิบล้านหนึ่งบ่
ทีมผู้พันสะอื้นนี่น่ะ
ที่ผู้พันซื้ออื่นตินั่น
สิมาเตะตะกร้อ
มาแล้วบ่
บ่ทันมา
โอ้ที่เห็นอยู่ป้ายนั่นบ่
แม่น
โอ้ประธานประธานห้างประธานห้าง
แม่นประธานห้างประธานห้าง
โอ้โอ้ไปถ่ายมุมดนกันนะว่ามุมสูงไหม
คลิปนี้ไป
นี่เลยบันไดไหม
ไปเจอกันคลิปต่อไปกับพี่น้องค่ะ
เอาแล้วเหรอติ
เอ๊ะเดี๋ยวดิ
มาตะโดนเหรอติคือจังเด็ดอันนี้แล้ว
อุ้ยหวานมากงานนี้
ที่พักกันไปพักไซบัน
มันก็พักนี่เดี๋ยวเนาะ
บอกว่ามันสิไปทางอื่น พักนี่ลาเป็นอยู่เป็นหมู่อ้ายแน่มันมีหมู่มื้อนี้ครึ้มอยู่ดอกมื้อนี้
อืม
คือสิโอเคอยู่ดอกกินข้าวกินน้ำไป
บ่จ้า
เอาคือบ่กิน คือบ่กินข้าวกินน้ำก่อน
เอา
เพิ่นบ่ตกใจบ่ย่างไปนาบ่ล่างอ่ะ
ตกใจอยู่
มันถามว่ามันจะเชิดสิงโตทางไหน
เพิ่นรู้อยู่ว่าเราเป็นหมอลำเพราะว่าเราแต่งหน้าให้เพิ่นรู้ว่าเราเป็นหมอลำ
แจ้งแล้วบ่นี่นานี่
แต่งจนมันลืบแล้ว
พี่น้องครับอดเอาเด้อพี่น้อง มื้อคืนก็อาจสิงามอยู่ดอกยามมื้อเช้ามาเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ
เอายามมื้อเช้ามามันบ่งามบ่หรือใด
งามงามตัวพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งซอยกันเพียง
ว่าให้เราว่า ว่าให้เราก็ว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
คนนะ งามคือหยัง พ่อจะไปใส่พ่อกันใช่จ้ะ
หลับแล้ว
เอารถไทยหรอวะ
อุ๊ยแล้วมาฮอดแต่ก่อนเราพู้น
เอาพี่น้องครับ อย่าลืมมาม่วนมาซื้อนำกันพิกัดตามที่บอกไปต้นคลิป
อ้ายหาแอมึงอะ
หลังเวทีอยู่ไสเพิ่นวะ เนี่ย
บัตรห้าสิบบาทเด้มื้อนี้
บัตรห้าสิบบาท แต่ว่าหลังเวทีอยู่ไสนี่หมายความหมาย หน้าเพิ่นสิตั้งไว้ไส
เรื่องพู้นแล้วทั้งพู้นแล้วนี่
เพิ่นตั้งเวทีหมอลำอยู่ไสครับนี่ เดินนี่แหละแม่นบ่ครับ
หลังเวทีไปทาง
อ๋อไว้หน้ามาทางพี่แม่นบ่ครับ อ๋อนี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับนี่
หมอลำก็อยู่นำป่ายาง
หมอลำอยู่ในป่ายางล่ะครับ <laughs> ฮิว
กกไม้เออบ่แม่นป่ายาง
เอาพอกันครับคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ